ขอเชิญเที่ยววันงานคนพิการครั้งที่ 55 ประจำปี 2567 ภายใต้หัวข้อพระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการ ในวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ที่ห้องจัดเลี้ยงอาคาร 9 ชั้น 1 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพครับ
และร่วมกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์ดอกแก้วกัลยา ดอกไม้สัญลักษณ์ของคนพิการ เพื่อคนพิการค่ะ รายได้สมทบกองทุนดอกแก้วกัลยา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมอาชีพคนพิการทั่วประเทศ หาซื้อได้ที่สำนักส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการ เยื้องสถานีรถไฟสามเสน สอบถามได้ที่ 02 241 2841 หรือ 02 241 5125 ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ วันนี้นะครับรายการก็เปิดเป็นสปอตเป็นคลิปนะครับของงานวันคนพิการที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 16 นี้นะครับ เปิดมาอย่างนี้คุณผู้ชมก็คงทราบแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องการจัดงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 16 นี้ ว่างานวันคนพิการนั้นที่สภาสังคมสงเคราะห์เป็นเจ้าภาพทุกปีเนี่ยปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็คือร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุชนะครับ วันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้า
สวัสดีครับ
สู่รายการนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ <laughs> มารับผิดชอบ
ครับ
ผมติดตามอยู่ รู้สึกว่าก็ มีความเคลื่อนไหวเขาเรียกว่า
ครับ
ไม่เงียบอะเอางี้สภาสังคมสงเคราะห์พอท่านมารับผิดชอบไม่เงียบรู้สึกไปจับมือคนโน้นคนนี้คนนั้น เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนได้ไหมครับว่าเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับ ขอบคุณครับ ก็ด้วยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เราเนี่ยก่อตั้งมาก็ 60 กว่าปีแล้วนะครับ
60 กว่าปี
ครับ อายุงานก็นานพอสมควร ดังนั้น รุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับ บุพชนได้สร้างไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่งดงามอย่างยิ่งนะครับ แต่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะ พา เราถือว่าเป็นครอบครัวของสภาสังคมเคราะห์เนี่ยขับเคลื่อนงานไปด้วยกันเพื่อให้ทันยุคทันสมัยและก็ทันเหตุการณ์รวมไปถึงจะได้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงครับ
ผมได้ข่าวว่า คือตอนนี้ได้ข่าวว่า มีการปรับเปลี่ยนและทำงานเชิงรุกโดยเฉพาะเรื่องคนพิการนี่ตอนนี้ก็
ครับผม
ผมมีภาพข่าวไปจับมือคนโน้นคนนี้คนนั้นเอาจริงเอาจัง ไม่ตั้งรับแล้วพูดง่ายๆ
ครับ ครับต้องขอบคุณครับด้วย ผมเองเนี่ยมี แนวคิดนะครับจะเดินรอยตามที่ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จย่า และพระพี่นางรวมไปถึงพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่10ที่สืบสานปณิธานของพระองค์ท่านสานต่องานพระพันปีหลวง ครับก็คือ ทุกพระองค์เนี่ยนะครับมีความห่วงใยประสงค์นิกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการสมเด็จย่าเราเนี่ยครับสร้างตึกไว้ให้กับสภาสังคมเคราะห์ที่สถานีรถไฟสามเสนเนี่ย เพื่อให้พี่น้องคนพิการมาฝึกงาน แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้ใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อ๋อ
การขับเคลื่อนงานต่อไปนี้เนี่ยเราจะเอาคนพิการทั่วประเทศเนี่ยนะครับมาฝึกงานเราไม่ได้ฝึกงาน โดยสภาสังคมเคราะห์อย่างเดียวแหละครับเรามีกรม ฝีมือแรงงานเข้ามาช่วยกระทรวงแรงงานเข้ามาช่วย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงมหาดไทยกทมนะครับรวมไปถึงหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมาช่วยขับเคลื่อนงานคนพิการของเรา
อ๋อ
ให้ดูแลพี่น้องเราอย่างยั่งยืนนะครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
ครับ
คือท่านเองก็คือพูดง่ายๆว่า มองคนพิการเป็นศูนย์กลางแล้วพูดง่ายๆใช่ไหมฮะมองคนพิการเป็นศูนย์กลางแล้วทำไงให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
ครับผม ครับผมครับ ครับ
นะครับผมเห็นมาเนี่ยถ้าติดตามก็หลายมิติหลายเรื่องทีเดียวที่เขาเรียกอะไร
ครับ
เอาจริงเอาจังให้ เป้าหมายอยากให้เขาชีวิตเขาดีขึ้นแหละใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมองแค่คนพิการเราเนี่ยมีอาชีพจำหน่ายสลาก
อ่า
แต่วันนี้คนพิการเราเนี่ยมีขีดความสามารถสูงกว่านั้นครับ
ครับ
มีศักยภาพเยอะมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราให้ ประธานภาค12ภาคของสภาสงเคราะห์เนี่ย ไปค้นหานะครับคนน้องคนพิการ เอาตั้งแต่คนที่ลำบาก เราก็ไปช่วยดูแลเอาคนที่มีความสามารถ เฉพาะด้านพิการเนี่ยมาแต่กำเนิดกับพิการที่เกิดจากภายหลังที่ <coughs> เกิดอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับแต่คนเหล่านี้มีความสามารถครับ
อื
ผมยกตัวอย่างคุณคำลนมนาหวาน
ม อ๋อครับ
คำลนมนาหวานเนี่ยเป็นวิศวะนะครับ
ครับ
เมื่อพิการเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างรถวีลแชร์รถอะไรต่างๆเนี่ยคุณคำลนมีขีดความสามารถในการ จัดสร้างได้ประดิษฐ์ได้เราก็เข้าไปสนับสนุน เพื่อให้งานของเขายั่งยืนขึ้น
อื
อย่างนี้เป็นต้นครับ
มโอ้เยี่ยมเลยครับนี่ผมเพิ่งทราบ
ครับ
ว่าอ๋อตอนนี้ท่านสภาสังคมสงเคราะห์นี่มี12ภาคเหรอ
12 ภาคครับ
กระจายอยู่ทั่วประเทศ
นะครับ
อ๋อ
12 ภาคก็จะดูแลทั่วประเทศแบ่งแต่ละภาคก็มี
อ๋อ
4-5 จังหวัดนะครับมาดูแลพี่น้องเรา
อ๋อ อ๋อ
ผมก็เลยให้ภาคเนี่ยมีบทบาทเราไม่กระจุกอยู่ที่สภาละ เรากระจายไป
อ๋อ อืม
เพื่อดูแลพี่น้องอย่างทั่วถึงแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีองค์กรสมาชิก
ครับ อื
เรามีองค์กรสมาชิกตั้งแต่982
ม
องค์กร
โอ้
ทั่วประเทศ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่กระจุกละเราก็จะกระจายงานออกไปเพื่อดูแลพี่น้องอย่างครอบคลุมทั่วถึงทั่วประเทศ
โอ้โฮ982
982 องค์กร
เกือบพันเลยนะทั่วกระจายอยู่ทั่วประเทศ
ครับผมครับ ครับ
โอ้
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ค่อยได้แสดงบทบาท แต่วันนี้เราให้องค์กรสมาชิกเนี่ยมีบทบาทเพราะว่าองค์กรสมาชิกอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นว่าพี่น้องเดือดร้อนอยู่ตรงไหนกันบ้าง
อืม ครับ อืมเขาอยู่ใกล้ปัญหาพูดง่ายๆ
ครับ ใช่ครับ และสิ่งสำคัญที่สุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตและพัฒนาชีวิตคนพิการเนี่ย
อืม
จับมือกับเรา
อืม
เราจะไปดูแลพี่น้องของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนที่ยากไร้
อืม
รวมไปถึงการสร้างอาชีพการให้ทุนการศึกษา เนี่ยเราเริ่มทำแต่เสียดายครับเวลาผมมีแค่3
โอ้โฮ
ปี
อ้าวเหรอ
คือการทำงานของผมเนี่ยจะเป็นวาระละ3 ปี
อ๋อ
ตอนนี้ก็ปีกว่าๆแล้วผมก็เดินไปได้เยอะแล้วครับ
โอ้3ปีแล้วยังไงครับสามารถจะเป็นต่อได้ไหม
เป็นได้2 สมัยครับต่อเนื่องใน 2 สมัยครับแต่เราก
อ๋อเต็มที่เต็มที่ได้แค่ 2 สมัย็
จะทำงานให้กับพี่น้อง
อ
อย่างที่ผมกราบเรียนืไปแล้วนะครับว่า
ม
ผมเน้นคนพิการเพราะว่าคนพิการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องน่าเวทนาน่าสังเวชวันนี้คนพิการมีความสามารถจริงๆ พรสวรรค์เขามีเยอะ เรากำลังทำให้พี่น้องคนพิการเนี่ยได้กลับมายืนในสังคมอย่างยั่งยืนผมอยากเห็นภาพอย่างนั้นนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดอย่างงานคนพิการจะเกิดขึ้นเนี่ยเราตั้งหัวข้อว่าพระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการ
อืม พระบารมีปกเกล้า
ครับเหล่าคนพิการ
เหล่าคนพิการครับ
นั่นหมายความว่าสถาบันสูงสุดของเราเนี่ย
ครับ
ท่านมีพระเมตตาต่อ คนพิการของเรา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จย่าที่ผมบอกแล้วนะครับสร้างตึกให้
ครับ ครับ
พระพี่นางเนี่ยครับดอกแก้วกัลยาเนี่ยเป็นดอกไม้ในจินตนาการ
ครับ
ท่านพระราชทานชื่อดอกแก้วกัลยาและให้ดอกแก้วกัลยาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนพิการ
ครับ อืม
ครับ ครับแม้แต่งานวันที่ 16 พฤศจิกายนที่จะเกิดขึ้นนี่นะครับ
ครับ วันเสาร์ที่16
วันเสาร์ที่ 16 นี้
ครับ
ในหลวง รัชกาลที่ 10 พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงเนี่ย
ครับ
พระราชทานอาหารกลางวันมาให้
โอ้
พี่น้องคนพิการจะได้รับ พระราชทานอาหารกลางวันมื้อกลางวันที่สุดประเสริฐที่ หาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ท่านมีพระเมตตา
โอ
ห้ลายอย่างนะครับที่สถาบันเราเนี่ยดูแลพี่น้องคนพิการดังนั้นสภาสังคมเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยจะต่อยอดจากพระองค์ท่านสานต่องานพระองค์ท่านให้กับพี่น้องคนพิการ ให้มีความสุขมีความยั่งยืน ตามที่เราตั้งใจไว้ครับ
เอ๊ะจัดที่ไหนนะครับปีนี้
ปีนี้เราจัดที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ที่แจ้งวัฒนะนะครับ
อ๋อ
เพราะด้วยเราจัดภายในฮอกับ นอกฮอเพราะเรามีกีฬาคนพิการด้วยครับเราใช้สนามฟุตบอลด้วยครับ
หืม มีทั้งในฮอนอกฮอเหรอฮะ
ใช่ครับ
เหรอ
มีการประกวดร้องเพลงมีการที่จะให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาทำบัตรคนพิการ One Stop Service
ครับ
อีกสำคัญที่สุดอีกอย่างนึงก็คือว่าตอนนี้กรมจัดหาฝีมือแรงงานเนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ย ร่วมกับบริษัท Job Fin Fin
ครับ
Job Fin Fin ก็หมายความว่ามาตั้งแอปพลิเคชันให้กับ คนพิการกับบริษัทห้างร้านที่จะ ให้พี่น้องคนพิการที่มีขีดความสามารถไปทำงานร่วมกัน การหางานนะครับสรุปง่ายๆเป็นเอกชนครับ
จ็อบฟินฟินเป็นเอกชน มาจับมือกับสภา
สภา
ก็คือหางานให้คนพิการ
ครับฟรีนะครับลงไปฟรีหมดเลยครับ
นั่นหมายความว่าถ้าคนพิการไปร่วมงาน
ครับผม
แล้วยังไม่มีงานเนี่ย
ครับ
ก็ไปที่มีบูธใช่ไหมเป็นไง
มีบูธให้ครับมีบูธให้
ของจ็อบฟินฟิน
จ็อบฟินฟินครับ
เขาจะหางานให้
ครับผมครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราทำ MOU กับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยท่านปลัดอนุกูลปิ่นแก้วเนี่ยครับท่านมาเซ็น
ครับ ครับ
MOU ให้กับเราที่สภาสงเคราะห์
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ครับผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
นอกจากเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ของเราเนี่ยทรงมีพระเมตตาแล้วเนี่ย
ครับ
คณะรัฐบาลเนี่ยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายก คนปัจจุบันนี้พร้อมคณะรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญกับพี่น้องคนพิการอย่างยิ่ง
ครับ
โดยให้ คณะของสภาสังเคราะห์เนี่ยโดยคุณธิดารักษ์สัจพงษ์เนี่ย
ครับ
เข้าไปพบในทำเนียบ
ครับ
แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้
ครับ
ไปเผยแพร่ท่านประชาสัมพันธ์ให้กับคนพิการด้วยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีทุกคนเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอ เข็มกลัดอะไรต่างๆนี้รวมไปถึงผ้าผืนผ้าต่างๆเนี่ย
ครับ อ๋อ
ท่านนายกเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับคนพิการของเรานะครับสนับสนุน
อ๋อ
ผ้าพันคอแก้วน้ำต่างๆรวมไปถึงผ้าของดอกแก้วกัลยาต่างๆเนี่ย
ครับ
ท่านนายกพร้อมคณะรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญสนับสนุนแล้วก็ เน้นเลยนะครับว่าคนพิการงานนี้ให้กระทรวงแรงงานเข้ามาดูแลกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เข้ามาดูแลของเราด้วย
อื ม ครับ โอ้
ครับและกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ย
ครับ
ได้เข้ามาดูแลคนพิการอย่างจริงจังและก็
ครับ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องคนพิการครับ
อืมของผมเห็นเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
อันนี้หมายถึงว่าถ้าประชาชนทั่วไป อยากได้นี่ยังไงครับ
ครับ
เราขายเพื่อเอาเงินมาช่วยใช่ไหมเอา
อันนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ
อ่า
ของที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเป็นฝีมือของพี่น้องคนพิการทั้งนั้นเลยนะครับ
อ๋อ
ครับประดิษฐ์โดยพี่น้องคนพิการทั้งหมดนะครับออกแบบต่างๆนี่พี่น้องคนพิการเป็นคนคิดออกแบบ
ครับ
ครับอย่างพานพุ่มเอ่ยรวมไปถึงเราจะมีพานพุ่มแล้วก็มีพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรต่างๆเนี่ย
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เป็นมงคลเนี่ยจะผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากวัดสระเกศมาแล้วนะครับ
อ
อย่างวันปีใหม่เนี่ยท่านสามารถ
ืม
สั่งซื้อได้กับที่สภาสังคมสงเคราะห์นะครับเพื่อไป อวยพรปีใหม่เป็นสิริมงคลรวมไปถึงไปไหว้ผู้ลงผู้ใหญ่เราเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้และรายได้ทั้งหมดเนี่ยก็กลับมาหาพี่น้องคนพิการที่ประดิษฐ์นี่แหละครับ
อ๋อ
เราไปช่วยเหลือพี่น้องคนพิการเป็นการสร้างอาชีพให้ทุนการศึกษากับบุตรพี่น้องคนพิการครับผมครับ
ครับ อ๋อคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ดีนะครับถ้าใครนึกถึงของขวัญนะครับเนี่ยในภาพจะเห็นว่า
ครับ ครับ
คนพิการนะครับบางทีก็พิการด้วยสูงอายุด้วย
ครับ
ก็จะมานั่งทำนั่งประดิษฐ์นั่งใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ครับ
ก็ขายคือไม่จำเป็นต้องว่า วันคนพิการแล้วมาซื้อไม่จำเป็นใช่ไหมซื้อได้ทั้งปี
ใช่ใช่ครับ ทุกเทศกาล ทุกปี
อ๋อ
อวยพรวันเกิดปีใหม่หรือไปกราบผู้ใหญ่นะครับเรามีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บความร้อนเก็บความเย็นอะไรต่างๆเนี่ย
อื
ก็พี่น้องคนพิการก็เป็นคนออกแบบดีไซน์มาให้นะครับ
ม อื ม งานวันนั้นนะครับ
ครับ
วันที่16เนี่ย มันเริ่มแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่เช้าเลยครับ16ได้ตั้งแต่เช้าเลยเพราะเราเปิดบูธให้กับพี่น้องคนพิการ มาผมเรียนนี้นะครับว่างานมีหลากหลายนอกจากคนพิการแล้วเนี่ยอยากบอก พี่น้องชาวไทยให้เข้ามาดูก็คือ
ประชาชนทั่วไปได้เลย
ประชาชนทั่วไปเนี่ย คนพิการมีนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์หรือเครื่องช่วย
ยืน
ผู้สูงอายุ
อื
ผู้ป่วยติดเตียงท่านไปดูนะครับว่าวันนี้พี่น้องคนพิการประดิษฐ์
ม
สิ่งประดิษฐ์ของเขาเนี่ยมาให้กับคนพิการด้วยแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับผมครับ
คือคนพองานเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนพิการไปคนไม่พิการก็มาได้
ใช่ครับ
มี ผมไปจับจ่ายใช้สอยได้ไหมไปซื้อของ
ได้เลยครับ
มีไหมมีของขายไหม
มีของขายครับมีผลิตภัณฑ์ของพี่น้องคนพิการมาจากทั่วประเทศนะครับ
อืม
<coughs> เรา <coughs> โทษครับ
ครับ
เราเปิดโอกาสให้กับพี่น้องคนพิการที่ มีผลิตภัณฑ์เนี่ยได้นำมาจำหน่ายนะครับเพื่อหารายได้และส่งเสริมอาชีพให้เขาครับ
อ๋อ
ครับ
นวัตกรรมก็มี
นวัตกรรมก็มี
นะครับของขายก็มี
ครับ
เดินชมงานได้ศิลปินนักร้องก็มี
ใช่ภาคบันเทิงเนี่ยครับ อันนี้
ผมเชื่อพอเห็นคุณผู้ชมพอเห็นท่านมนัสที่ถ้าภาคบันเทิงมันก็ชัวร์
ครับภาคบันเทิงมีศิลปินตลกรวมไปถึงน้องปลายปลายศิลปินที่ดังๆมากที่สุดตอนนี้น้องปลายปลายแล้วก็เหล่าทัพของเราเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
ทัพบกทัพเรือทัพอากาศ ตำรวจ จัดศิลปินมาร่วมงานนะครับแล้วก็มี วงดุริยางค์ของตำรวจมาเป็น backup ให้ทั้งหมด
ครับ
นะครับครับก็เนี่ยศิลปินอย่างที่ผมบอกครับปลายปลายโอริโอครับ เนี่ย
แล้วมีคนพิการการแสดงความสามารถคนพิการมีไหมฮะ
มีครับมีการแสดงของคนพิการคนพิเศษและอีกสิ่งสำคัญก็คือ การประกวดร้องเพลงของคนพิการ ซึ่งจัดมาหลายปีแล้วครับ
มีด้วย
แต่เนี่ยเป็นเวทีให้พี่น้องคนพิการเนี่ยมาร้องเพลงประกวดแล้วก็ได้รับรางวัล
แสดงว่างานมีเวทีด้วย
มีเวทีครับ
มีร้านรวงรอบรวงมีบูธมีอะไรแล้วบอก
มีร้านรวงครับ ครับ
outdoor มีฟุตบอลอะไรเมื่อกี้มี
ฟุตบอลคนพิการครับหลายมี6ทีมที่มาร่วมการแข่งขันครั้งนี้ พี่รู้ไหมว่าคนพิการเนี่ยทางด้านหูหนวกเราเนี่ย
ครับ
และตาบอดเนี่ยฟุตบอลของเขาเนี่ยไปสู่ระดับโลกเลยนะครับ
โอ้ฟุตบอลนะฮะ
ใช่
เขาเล่นกันยังไงไม่รู้
โอ้ ต้องไปดูครับไปดูเขาใช้เสียงฟุตบอลมัน้มีฟุตบอลพิเศษเฉพาะของเขา
เพราะโอ้ดี โอ โอ
อันนี้อ้ยากให้ไปดูกันเพราะว่า
แข่งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ฟุตบอลแข่งแต่เช้าเลยครับเพราะว่าเราชิงชนะเลิศภายในวันเดียวกัน6ทีมเจอกันหมด
อ๋อ อ๋อ
ครับ พี่น้องคนพิการก็ส่งทีมกันมาหลายจังหวัดที่เข้ามาร่วมกับเรา
อืม ครับ
รวมไปถึงนักกีฬาระดับทีมชาติที่ประสบความสำเร็จก็จะมาพูดให้แรงบันดาลใจสิ่งสำคัญที่สุดวันนั้นครับคือในหลวงเนี่ยโปรดให้ท่านพลเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเนี่ย
อืม
เป็นองค์ประธานในการจัดงานวันคนพิการของเราครั้งนี้นะครับ
อืม มาเป็นประธานจัดเปิดงาน
มาเป็นจัดงานให้ครับแล้วก็จะมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับพี่น้องคนพิการตัวอย่าง
อ๋อ เออนี่ผมจะถามพอดีเลย
ครับผมครับ
เหรอมีการแจกมีการมอบคนพิการตัวอย่าง
ใช่ครับที่ประสบความสำเร็จ
ทั่วประเทศ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราคัดมาจากทั่วประเทศอย่างที่ผมกราบเรียนไว้แล้วว่า ปีนี้เราบูรณาการหลายองค์กรหลายกระทรวงเข้ามาดูแลกับเราก็จะคัดสรรเนี่ยให้กับพี่น้องคนพิการได้
ครับ มารับโล่
มาประกาศเกียรติคุณส่งเสริมสนับสนุนให้เกียรติของคนพิการที่ประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับ
โอ้
ครับ
ตั้งแต่กี่โมงขออีกทีนะกี่โมงไป
ตั้งแต่8 โมงเช้าไปเลยครับงานของเราจนถึง6
จนถึง
โมงเย็น
แสดงว่าพอเย็นๆนี่ดนตรีคึกคักกัน
ใช่ครับอย่างที่ผมบอกแล้วมีศิลปิน
อืม อ
ของเหล่าทัพด้วยศิลปินยุคปัจจุบันด้วยน้องก็มาให้ความบันเทิงกับพวกเราและมีการแสดงของพี่น้องคนพิการและคนพิเศษด้วยปีนี้เราให้คนพิเศษเข้ามาร่วม
ื ม อืม อืม
งานกับเราด้วยอย่างที่กราบเรียนไปแล้วว่าเราสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในยุคนี้นะครับเราเน้นเรื่องคนพิการเพื่อให้คนพิการของเราเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนครับผมครับ
อืม ครับ งานเนี่ย
ครับ
ผมเห็นคือเมื่อกี้ตัวหนังสือขึ้นครั้งที่55แล้ว
ครับ
มันนั่นหมายความว่าจัดมาเกือบครึ่งศต <laughs> เกือบครึ่ง 100 ปีนี่คือครึ่งทางกว่าแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่มันเริ่มแต่พศมันเริ่มยังไงพอจะ
32 55นี่
เหรอ
ครับสภาเราตั้งมา
ตั้งเริ่ม
2504
2504
ครับ
โอ้ผมเพิ่งเกิดได้สักพักสักปีสองปีครับแล้วไงต่อ
ครับ ครับ <laughs> แล้วก็ทำงานควบคู่กันมาครับ
ก็มีมาตลอด
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ท่านมนัสมารับผิดชอบตั้งแต่ปี6อะไรฮะ25หลังโควิดหรือเปล่า
ใช่ฮะ
ปีนี้มัน6 67
ผม
6
66
6 6 6 6แล้วเข้าทำ
ครับ พฤษภา66ครับ
แล้วก็เอาตีซะว่า68นี่ก็เต็มปีอีกใช่ไหมฮะ
ครับ68เต็มปีครับ
แล้วก็69 นั่นคือหมดวาระ
ครับ
มองภาพฝันตัวเองอีกปีกว่านี่อยาก เห็นเป็นยังไง
ผมก็อยากให้สภาสังคมสงเคราะห์ของเราเนี่ยได้ทำงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมนะครับจริงๆแล้วสภาเนี่ยทำงานเยอะมาก เราดูแลตั้งแต่คนพิการสตรีเด็กเยาวชน
ใช่ใช่
นะครับเรามีงานสังคมเรามีงานสงเคราะห์เยอะมาก แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเหมือนผู้ปิดทองหลังพระเป็นสะพานบุญในยุคปัจจุบันเนี่ยความ การทำงานเนี่ยก็ต้องเปิดเผยสู่สังคมสาธารณะให้รับรู้รับทราบผมเรียนอย่างนี้นะครับสภาเนี่ยที่ยืนหยัดอยู่ได้เนี่ยต้องขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะช่วยสภามาทุกงานทุกงานโดยตลอดนะครับ เราได้รับสลากโควต้าสลากมาเนี่ยจำหน่ายให้กับ พี่น้องคนพิการไปจำหน่ายกันเนี่ยเพื่อให้มีรายได้สร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเราก็จะมีเงินเนี่ยเข้ามาสนับสนุนการจัดกิจกรรมของสภาสงเคราะห์ไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส งานวันคนพิการครั้งที่55ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเราได้สะดวกสบายรวมไปถึงว่าการจัดงานมีหลายอย่างเรามีการมอบรางวัลต่างๆนอกจาก
อื ม ครับ
บุคคลพิการตัวอย่างแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีเรื่องการแสดงอาหารการกิน
ครับ ครับ
แล้วรวมไปถึงอาหาร พระราชทานที่ในหลวงพระราชทานมาให้นี่แล้วก็ยังมีห้างร้านต่างๆนะครับ
ครับครับ ครับ
เราดูแลทั้งหมดนะครับการเดินทางของพี่น้องคนพิการที่มาร่วมงานเนี่ยเราดูแลให้เป็นอย่างดีครับอำนวยความสะดวกให้หมดครับผมครับ
ครับ ครับ มีอะไรนี่คุยกันมาท่านมนัสเชื่อไหมก็บอกเหลืออีก
ครับ
3-4 นาทีเอง
ครับ
มีอะไรที่ท่านมนัสอยากจะบอกไหมครับที่มันอยากให้สังคมได้รับรู้รับทราบหนึ่งละก็อยากให้ช่วยกันอุดหนุนถ้าถามผมนะฮะก็อยากให้ช่วยกันอุดหนุนซึ่งถ้าวันธรรมดาเนี่ยขออนุญาตทีเดียววันธรรมดาเกิดกับท่านผู้ชมอยากได้อยากซื้อเนี่ยสามารถจะติดต่อซื้อได้ที่ไหนครับ
ครับ ครับไปได้เลยครับที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สี่แยกติชัย
ตรงแยกติดใจ อืม
ถ้ามองง่ายๆก็คือโรงพยาบาลรามา
ครับ
บ้านลาดวิถี
ครับ
ครับสภาสังคมสงเคราะห์เราเนี่ยตอนนี้เราก็จะปรับปรุงโฉมหน้าสภาสังเคราะห์เราใหม่เพื่อให้พี่น้องได้ สะดวกสบายในการเข้ามานะครับแล้วก็
หัวมุมเลยอยู่หัวมุมเลยครับ
อยู่หัวมุมเลยครับครับผลิตภัณฑ์ต่างๆของคนพิการเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าผ้าพันคอก็ตามนะครับรวมไปถึงแก้วสแตนเลสที่เราออกแบบมาใหม่เพื่อสะดวกสบายกับ พี่น้องที่จะไปใช้กันต่างๆนี้
ครับ ครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดใกล้ปีใหม่แล้วนะครับวันมงคลต่างๆเนี่ยสามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนพิการได้เลยนะครับที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเราได้ทั้งหมดเนี่ยรายได้ต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็มาดูแลพี่น้องคนพิการของเรานะครับเพราะพี่น้องคนพิการของเรานอกจากประดิษฐ์ดอกแก้วกัลยาแล้วเนี่ยก็จะประดิษฐ์ดอกมะลิด้วย นะครับ
อ๋อ
งานของเราเนี่ยจะร้อยเรียงกันไปหมดตอนนี้ผมได้วางแผนการทำงานเนี่ยอย่างเป็นขั้นตอนให้กับพี่น้องคนพิการได้มีงานทำและก็สิ่งสำคัญที่สุด มีความสุขให้พี่น้องคนพิการมีความสุขและก็ยั่งยืน มีอาชีพที่ยั่งยืนครับ
แต่ท่านก็ต้องมีความสุขด้วยนะรู้สึกว่าเดี๋ยวเครียดเกินไปรู้สึกเอาจริงเอาจัง
มีครับ จริงจังใช่ไหม
จริงจังกับชีวิต <laughs> ใช่ไหมอย่าลืมว่านะครับ
ครับ
คือคนทำอะไรมาเยอะผมทราบอยู่ทำอะไรมาเยอะแยะนะครับวันนี้ก็มาจริงจังกับเรื่องคนพิการนะครับ
ครับ ครับ
เขาบอกเลยอีก1 หรือ 2 นาทีนะครับ
ครับ
ท่านผมเปิดเวทีเลยจะเชิญชวนงานนี้ฟรีใช่ไหมทุกคนเข้าได้ฟรีหมด
ฟรีหมดเลยครับฟรีหมดเลยครับ
ฟรีนะฮะ 16นี้
ครับ
นะครับเอาเลยครับ2 นาทีสุดท้ายเชิญเลยครับ
ครับพี่น้องชาวไทยที่รักครับอยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับเปิดโอกาสและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ดีๆจากฝีมือของคนพิการของเรานะครับหลายอย่างมากนะครับวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้เสาร์นี้นะครับที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT นะครับที่ถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับ เราจะจัดงานให้กับพี่น้องคนพิการของเราประกาศเกียรติคุณคนพิการตัวอย่างรวมไปถึงเราจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆของคนพิการห้างร้านรวงต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆของคนพิการนี้อยากให้พี่น้องเข้าไปสนับสนุนนะครับและอยากให้ไปดูนะครับว่านวัตกรรมต่างๆของคนพิการที่จัดขึ้นมานี้นะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะคนพิการอย่างเดียวนะครับใช้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงต่างๆเนี้ยท่านไปดูได้เลยนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะฝากนะครับว่า คนไทยของเราเนี่ยชาติไทยของเราอยู่ได้เพราะวันนี้เพราะเรามีศูนย์รวมใจคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พระองค์ทรงมีพระคุณหาที่สุดไม่ได้และมีพระเมตตาต่อประสบนิกรชาวไทยเราจึงตั้งงานนี้ว่า พระบารมีปกเกล้าเหล่าคนพิการนะครับเพราะว่าทุกพระองค์ห่วงใยพี่น้องคนพิการไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมเด็จย่าของเรารวมไปถึงพระพันปีหลวงในหลวงสมเด็จพระราชินีและพระวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยห่วงใยประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนพิการนะครับก็อยากฝากทุกท่านนะครับไปสนับสนุนและก็ ให้กำลังใจพี่น้องคนพิการนะครับในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ที่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ถนนแจ้งวัฒนะครับ
ท่านมนัสครับก็ดอกแก้วกัลยาก็เป็นดอกไม้ในจินตนาการ
ครับ ครับ
ซึ่งได้รับพระราชทานใช่ไหมฮะ
ครับสมเด็จพระบิดาท่านพระราชทานดอกแก้วกัลยามาให้เป็นสัญลักษณ์ของคนพิการ
จาก คืออันนี้ใช่ไหมครับที่เราเห็นสี
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เป็นดอกไม้คือดอกแก้วกับดอกอะไรมาผสม
ดอกแก้วกับดอกเจ้าจอมครับ
กับดอกเจ้าจอม
อันนี้เป็นดอกไม้ในจินตนาการที่พระองค์ท่าน พระราชทานมาให้
ซึ่งนั่นก็คือกลายเป็นสัญลักษณ์
ของคนพิการ
ของคนพิการเลย
ครับ
นะครับ
ตอนนี้เรากำลังทำเรื่องนะครับถึงเสนอรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมจะให้วัน ดอกแก้วกัลยาเพื่อระลึกถึง พระพินางของเรานะครับที่พระองค์ท่านมีพระเมตตาต่อคนพิการนะครับกำลังทำให้เป็นวันสำคัญแห่งชาติวันหนึ่งนะครับก็อย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วว่าพี่น้องครับสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อพี่น้องคนพิการของเรานะครับพี่น้องคนพิการเดือดเนื้อร้อนใจก็ให้นึกถึงสภาสังคมสงเคราะห์นะครับว่า เรายินดีที่จะ ลงไปดูแลพี่น้องและก็ช่วยเหลือพี่น้องนะครับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับและเราก็เน้นเลยนะครับว่า ต่อไปนี้สภาจะไม่โดดเดี่ยว เราจะมีเครือข่ายของเราทุกกระทรวงในรัฐบาลเนี่ยลงไปทำงานร่วมกันกับเราเพื่อดูแลพี่น้องคนพิการให้มีความสุขและยั่งยืนนะครับตึกที่สมเด็จย่าสร้างไว้ให้เนี่ยเราจะทำเป็นที่ศูนย์ ฝึกงานอย่างแท้จริงและก็จะเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับพี่น้องคนพิการ ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเดือดเนื้อร้อนใจมีปัญหาให้นึกถึงสภาสังคมสงเคราะห์นะครับพี่น้องคนพิการครับ
ครับขอบพระคุณท่านมนัสมากครับ
ครับท่านครับครับ
คุณผู้ชมครับ ที่คุยมานะครับว่าถ้าคุณผู้ชมจะถ้าใครได้ติดตามสภาสังคมสงเคราะห์นี่50กว่าปีแล้วนะครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะที่อยู่มาดูแลคนยากไร้นะครับทุกวันนี้ก็ยังทำก็ยังดูแลอยู่นะครับอาจจะเห็นว่าคนแวะเวียนเข้ามานะครับไม่ใช่เฉพาะคนพิการนะครับ
ครับผมครับ ครับ
คนที่ยากไร้ขาดที่พึ่งทั้งหลายทั้งมวลนะครับแต่วันนี้นะครับก็ขอฝากงานวันคนพิการนะครับ16 พฤษภาคมนี้นะครับใครสะดวกตรงกับวันเสาร์ด้วยนะครับแถวแจ้งวัฒนะก็เข้าได้เลยนะครับไม่ใช่เห็นว่างานคนพิการแล้วเอ้ยฉันไม่พิการฉันเข้าไม่ได้
ครับ
เข้าไปเลยครับไปช่วยกันอุดหนุนนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเวลาหมดแล้วจริงๆนะครับผมภาณุมาศสุขอัมพรพร้อมทั้งร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุชนะครับท่านเป็นประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ผมและท่านมนัสพร้อมทั้งทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ